ห้าเหตุผลนะครับที่ทำให้ Visual Board เนี่ยมันไม่ work มันมีอะไรบ้างครับ ไปดูกันครับ เหตุผลข้อที่ หนึ่ง ก็คือภาพที่คุณเอามาติดใน Visual Board เนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจน มันไม่บ่งว่ามันคือที่ไหนหรือคุณต้องการอะไรกันแน่นะครับ มันเลยทำให้คุณไม่บรรลุเป้าหมายเสียที ข้อ สอง ก็คือคุณรู้สึกว่าภาพที่คุณเห็นเนี่ยมันไม่ท้าทายพอ มันแปลว่าอะไร แปลว่าตอนที่คุณติดคุณอาจจะรู้สึกตื่นเต้นหรือว่าภาพมันสวย แต่พอไปนานๆคุณรู้สึกว่าเริ่มชาชิน คุณไม่ตื่นเต้นกับมันอีกแล้วนะครับ เวลาที่คุณเลือก Visual Board เนี่ยคุณต้อง excitement นะครับ คุณต้องตื่นเต้นกับภาพตรงนั้น ให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะกระโจนไปอยู่ตรงนั้นทันที นั่นแหละครับ คือการเลือกรูปที่ถูกต้อง ก็มาถึงข้อ สาม ก็คือ หลายคนบอกว่า โอ้ ฉันเลือกรูปที่มัน excitement แล้วนะครับ เป็นคฤหาสน์หลังใหญ่อยู่บนภูเขา แต่ทำไมฉันถึงไม่ success สักที ข้อ สาม ก็คือคุณลงมือทำหรือยัง เป้าหมายที่ท้าทาย มันต้องมีสิ่งที่ดลใจให้คุณขับเคลื่อนคุณ เพื่อจะไปถึงสิ่งนั้น มีอะไรมากระซิบคุณ หรือมีอะไรมากระตุ้นคุณให้คุณอยากทำแล้วคุณไม่ลงมือทำหรือเปล่า ซึ่งก็มาสู่ข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ก็คือคุณนั่นเองแหละครับที่เป็นตัวหยุดเอาไว้ คุณรู้สึกค้านกับตัวเองว่าปราสาทใหญ่ขนาดนี้นะครับคฤหาสน์ใหญ่อย่างนี้ ฉันคงไม่มีปัญญาแน่ชาตินี้นะครับ ไม่มีใครตัดสินนะครับ เพียงแต่ตัวคุณเนี่ยแหละครับที่หยุดตัวคุณเองเอาไว้ลองถามตัวเองดีๆว่าคุณเป็นคนคนนั้นหรือเปล่านะครับ ข้อ ห้า อันนี้สำคัญที่สุดก็คือ เวลาที่คุณเอามาแปะภาพใน Visual Board แล้วไม่ได้เลือกแค่รูปสวยๆ หรือว่าตื่นเต้นอย่างเดียว คุณต้องใส่ความรู้สึกลงไปทุกครั้งที่คุณมอง Visual Board พวกนั้นนะครับ คุณมองมันทุกวันทุกวันเนี่ยพร้อมกับความรู้สึกที่คุณกระโดดเข้าไปอยู่ตรงนั้น คุณ exciting คุณตื่นเต้น คุณดีใจ คุณปิติปลื้มปิ่มแค่ไหนเนี่ย อย่าลืมนะครับว่าชีวิตเนรมิตได้ครับ